ยายลองเลย อายุ
นี่ถามคนหน้าที่จากโลกไปอ่ะ ผู้ชายอายุ60กว่า80อย่าง
อายุ78อย่าง
80ปลาย
78
78
78อย่าง
เก้ามาเลยบ้านหยัง
บ้านสันดอนแก้ว
บ้านสันแก้วชอบยังอยู่
ยังอยู่
ชอบอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
ชอบมาอยู่วัด
มาอยู่วัด
มาเนี่ยก็เลย หมดกรรมก็ว่าตายร่วมกรรมอยากได้เป็นอย่างแหมก็มาบอกเขา คนอยู่ทางหลังก็วนก็ไว้ฮะ กับตนกับตัวกับอะไรละช่วยอยู่บ้าน อยากได้เป็นอย่างก็มาบอกเขา เขากินเขาต้านอย่างทุกวันเนี่ยได้ก็ถึงก็ตายยังได้ไปเด็กเขามาบอกเขาเนี่ยหมดกรรมก็ว่าตายร่วมกรรมอยู่ที่ทุกข์ได้ที่ยากลำบากใจกะ ตายจากโลกไป พี่และน้องป้าและอาพวกและเพื่อนโชคเช่าหาเลยมาก แต่ว่าก็บ้านนี้ ไปหับหมาตายกึ่งตังกลางตังเนี่ยจะเอามาโรงพยาบาลลำปางตายกลางตังเนี่ย โชคเฉียวเนี่ย ปัดพากันไป มาเด้อก็เลย ตายเหตุผลเป็นได้ที่จากโลกไปเขาทำอย่างไปได้ก็ถึงก็ หมดกรรมก็ว่าตายร่วมกรรมอยู่ที่ทุกข์ได้ที่ยากลำบากใจกะถ้าลำบากใจค่อยไปกินไปตานเถอะ ถ้าหมดกรรมกลับไปบ้านเขาก็สบายใจมันเก้าบ่มันป่อวิญญาณมาแต่พอมาทายฟัง มาบอกเขาเนี่ยอยากได้เป็นอย่างแหมก็ มาบอกเขาเขาต้านอย่างไปถูกใจก็
โย
โอ้ชอบเช้าผูกวะ ชอบอ่ะ ชอบอ่ะชอบปอเนี่ยวันผูกว่าเผาเนี่ย ได้ยินเขาว่าเสียผูกอ่ะวันนี้ดา วันผูกเผาอ่ะ ตายไม่ได้สั่งเลยนะ ตายไม่ได้ปากเนี่ย พอตายอ่ะไม่ได้ปาก
แม่เนาะ
ปากได้อ่ะ ได้ตายบ้านเนี่ย พอได้ตายหมอ ตายบ้านกะ แต่ตายเนี่ยจะตายมุขำอ่ะ เจ้าฮะ ตายเจ้าอ่ะ พ่อจะตายมุขำตายเจ้า วันนี้ก็ปัดตายแล้วเนี่ย ยามดีก็ตายอ่ะ ตายน่ะได้ช่างลา
ลูกกับลูกกับ
ชอบเสียฟูกเนี่ยนะ
ลูกกับน้องกับลูกกับ
เดี๋ยวกัน พักผ่อนก่อนกา อินดูอ่ะ
ดู
โอ้เป็นอยากตายง่าย เป็นง่ายตายยาก อันเปิ้นไปว่านะ ตายแล้วใจ้โรคมะเร็งอะ ใจ้เป็นมะเร็งอะ
เออ
โรคเร็งอะหวะ
เออ แม่นแล้วกะ
เขาว่าบ่บอก เวลาบอกคือปอค่อยปอช็อกนี่ โรคเร็งกะฮู้ตั๋ว เกิดสักจาติเอามาอ๋อ โรคเร็งเนี่ย
เออ เอามาอ๋อ
เป็นไงอยากตายแป๊บเดียว ก่อนม่วนใจ๋มาอิดเนาะ ก่อนม่วนใจ๋มาฮ้อน หายใจบ่ออกเลย
เออ เออ ก็
ทรมาน
ไปปอ
สูแล้วกะ ผ่อเตียวเข้าเตียวออก ตายก็บ่ตาย หายก็บ่หาย ทรมาน มาตายแต่ง่าย
เออ นั่นกะ
พอหน้าอย่างรับ
อาจารย์ก็ไผ
ใจกับฉัว ธรรมะธัมโม
เออ ธรรมะธัมโม
บอกธรรมะธัมโม เอาพุทโธน่ะ
เออ เออ
ได้ยินน่ะ
ได้ยินก็
เออ เป็นยากตายง่าย แปลอันนี้เปิ้นว่าเป็นง่ายตายยาก
เปิ้นไปกำแขนโอ้โห
ฮู้เรื่องอะ
ฮู้เรื่องอยู่
ฮู้กะ เลือดยังชวนอยู่อะ
เออ
มันปาก
มันปากกะ
น้ำตาไหลอะ ว่ามันต้องห่วง ห่วงหยัง ห่วงได้ก็มีประโยชน์อะ มันป่วยมาตั้งนาน กั้นตาหลับขับตานอน
แม่นเนาะ
ทรมานน่ะ ก่อนม่วนใจ๋มาแต๊ๆ ก็อิดไอ เขาหลับกั๋น อีป้อมันจะได้หลับ มาหลับเนี่ยเจ้าเฮ้ย
ไผเฝ้าอะตี้
ชัวร์กะ
เออ
อุ้มลุกปกนอนน่ะ ตี 1 ตี 2 ก็หลับกั๋น หลับได้อะ
ก็อันนี้ลูกหมอเฝ้ากะ
ฮะ
ปะโถสู
หมู่เขานะกะ
หมู่เขานะ
ชัวร์กะ
เออ
อีป้อต๋ายอะ เป็นไห้ยาก ต๋ายแป๊บเดียว พอหน้ายังหลับ ต๋ายก็ป๊นกรรมมาชัวร์ ป๊นวิบาก
เออ
เอาไปหื้อหมด
เออ นั่นแหละ
บ่ต้องหื้อติดไผ
เออ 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 เอาไปหื้อหมด หื้อเสี้ยงเด้อ
บางเตื้อก็ได้กิ๋น บางเตื้อก็กิ๋นได้
เออ
ทรมานเนี่ย
ปะป้อกับแม่ว่ะ
โอ้ ปะหมด ตอนนี้อยากอย่างเดียวอะ
อะหยังอะ
อู้กะอาย อู้กะอยาก
อะหยังหมอ
กิ๋นยังได้
เออ
จิ๊นป๋าเขาหื้อกิ๋น อี้ก็หื้อกิ๋นนี่
เออ หื้อกิ๋น
อยากเอี้ยค่ะ เขาหื้อกิ๋นทุกวันค่ะ
เออ
จิ๊นลาบ
เออ
แล้วปะน้องอะตี้มัน
ปะอะ
เออ ปะ
ต๋ายแล้วอะ
เออ
ต๋ายปุ๊บก็เจอกั๋นปั๊บ
เออ
อีจะดูดนี่
เออ
จะดูดนั่นน่ะ
ต๋ายแล้ว
ดูดก่อ ใค่ดูดก่อ
เขาบ่หื้อกิ๋นน่ะ
บ่หื้อกิ๋นเนาะ
ลักกิ๋นน่ะ
ถ้าต๋ายนี่สูบได้ก่อ
สูบได้ก่ะ อ๋อ เอามา
เออ
ยาค่ะ
สักกำกั๋นนึกว่า นี่มึดเจ้า
คนหาไปเอามา เอามานี่ก็สักม้วนก่ะ
ได้เอามาสักกำ แต่ว่าบ่ตางกิ๋น นี่ก็นม
กาดมีอยู่ก่อยเนาะ กาดมีอยู่ก่อย
โอวัลติน
เออ
โอ้ ปากแห้งคอแห้งเลยกะ
เออ
โรคหัวเขวยอะ ทรมานน่ะ เขาว่าอี้ พอหน้าเคยอินดูจะบอกหื้อกะ กั๋วช็อก นั่นเนี่ย เมี่ยง ขนม
เมี่ยง
วันนั้นก่อนป้อต๋าย ผมไปบอกว่าผมจะไปประชุม ฮู้ก่อ
บ่ต้องห่วง
อ๋อ
บอกหื้อป้อนะ อ๋อ บ่ต้องห่วงอะ
เออ แม่น
ป้อต๋ายก็ป๊นกรรม
เออ แม่น <laughs> ผมว่าอั้นนะ
บอกหื้อกูว่า
อี่ป้อฮับฮู้อยู่เนาะ
ป๊นวิบากกะ
อี่ป้อฮู้แต่ป้ออู้บ่ได้เนาะ
โอ้ ได้เหรอ ผ่อหมดหมด
เออ แม่น
มันถึงหายใจ๋มันถึงไป บางเตื้อก็มันจะต๋ายบ่าทิดบ่าเดียว บางเตื้อก็คืนมาจาติดี โลกเนี่ย เออ บางเตื้อก็จ๋ำ
ยังว่า ใจเนี่ย อยู่ลุ่มมันยังว่ามันใจ๋เฮียนตั๋ว มันใจ๋เฮียนตั๋วอีก
วนเวียนหมด
วนเวียนหมดเหรอ
เมืองบ้านเปิ้นก็เหมือนอย่างบ้านตั๋ว
เออ
สูกับเคียนกู
ว่าจะอั้น เปิ้นจะได้เคียนอยู่
ถามนะกะ
เออ เคียนถาม
ถามนะกะ จะได้ผ่อง ใจ๋ดีก่อ
เออ เออ ถาม จะอี้ถามเต็ม
ใจ๋ดีก่อ ม่วนใจ๋ก่อ
วันนี้ไปนวดหื้อนี่
เออ บีบ
ดีก่อ บีบเนาะ
เออ
บีบน่อง บีบแข้งหื้อกะ
อ๋อ
ชัวร์กะ จ้วยกั๋นนะ คนบีบกะดักปาก คนบีบกะนั้น
เออ
โรคมัน
คืนตี้ต๋ายแล้วไปหาหลานกะ
ไปกะ ไปเม็ดไปกั้นหาหลานไห้อะ
เอ
ไปพีกะ ก่อนเขามาอู้แต๊ๆ เนี่ยบีบเต๊กหื้อกั๋นนั้น
เออ
ก่อนเขาบีบเขาเต๊กหื้อกะดักปาก
เออ
น้ำต๋าไหล ปากได้อะ อู้บ่ออกอะ
ตี้มันอยู่ไก๋ๆ มันจะมาวันนี้ลูก
โอ้ โทรมาแล้วนะ
มาแล้วเดี๋ยวนี้
รอไหนก็ได้ มาเกิ่งตางก๋างตางมากะ ออกบ้านมากะ
แล้ววันนั้นไป
ก่อนมาถึงมาค่ำกะถึงมาคืนกะ
ไปหามันกะวันนั้น
ไปหลอกมันก่อนกะ มาไปไปอะ
แล้วไปบ้านไผพ่องอะ
ชัวร์กะ ไปกูหลังนะ
ไปบ้านก่อ ไปบ้านก่อ
ไป วันก่อนก็หมาเห่า
เอ
เออ หมาเห่า
เออ หมาเห่า
จ้างใส่ถุงเสื้อไปเด้อ ฮับตา
ได้ก่อตาผู้เสื้อนะ
ได้ก่อ
เออ
แล้วไฟเขียวใส่เหรอ
พังเหรอ ชัวร์กะ
เดี๋ยว ไปตบ ไปตบบ้านก่อ ป้อ
ใส่ถุงเสื้อไป ก่อนบุญมีต๋ายไป ความได้เงินได้ทอง
เออ น่ะ
ชัวร์เอาติดไม้ติดมือไปพ่อง ไปบ่ได้ก็ซื้อไป ไปบ่ไหวซื้อฟาน ถ้าเกิดทำจาด ต้องเอาโรคอย่างอี้มา ไปหื้อติดไผ
เอาไปหมด เจ๊แข่งเจ้าขานี่เอาไปหมด เอาลง เอาไปหื้อเปิ้นหมดนะ
สูแล้วก็ใจ๋ใส่เข้าๆ ออกๆ
เออ นั่นน่ะ
มันจะกำลังคาน
ขา
ปาก
เออ
ปอมใจปาก ตึงปาก
นั่นปากกับเขาน่ะ เข้า
เข้าเนี่ย มักมีป้อกำนี้ก็เชียงสุดเชียงชีวิตชีวา เป๋นไห้ยากต๋ายแป๊บเดียว อยู่กับสูมาขจัดเหมือนก่ายอะ บางวันก็ดี บางวันก็ฮ้าย บางวันก็ปากจะต๋ายปากได้มีแฮง หมดลมหายใจ๋อะ
เออ
ลูกหลานมาอวยพรหื้อ ว่าเกิดทำจากไปเอามาซ้ำ พอหน้ายังรับ
เออเนาะ
ป่อแล้วไผจะไปปลูกต้นกล้วยให้ผมอ่ะ
เมีย
เออ
ป่อนะก็เนี่ย
เออ
เออแล้วไปแล้วไผปลูกเหรอเมีย
เมีย หมดทางอ่ะ
ไผจะไปเพี้ยวหญ้าหื้อเนี่ย
เออ
อุกตั้งหัวไม่ติดขึ้นนะกะ
บ้านเนี่ยนั่นไปว่ะ
ไป
หาน้อง
แต่ก่อนไปกาเดี๋ยวนี้มันไปเหรอ
เออว่าตายแล้วไปบ้านไผพ่องอ่ะ
เป็นนะ กายคันพอง เจ็บพองปวดพองแข้งขาตุ๊ดตัดตัดอ่ะ
เออ
เขาเรียกว่า เวลาอู้หือแกพังก็กลัวแกช็อก บอก เวลาบอกก็กลัวแกใจอ่อน
เออ
อีพ่อหูตัวว่า เป็นโรคเนี่ย เกิดช้ำจ้ะหมดทางคุ้มเอามา
เอออันเนาะ
คุย
เออ
แล้ววันนี้มีเดี๋ยวนี้มีลูกกี่คน
จัดหัก
เออมีลูกกี่คน
หนึ่งสองสาม
เออ
ลูกนะ
เออ แล้วนี่ลูกมากี่คนเหรอ
ลูกมาเจอคนเดียว
มาคนเดียว
มันจะเอาบุหรี่กระแลกก่อน
เอาค่ะ
เอาไป
เอา
อีป้อมีน้องกี่คน
หนึ่ง
ใจ
แจกน้องยังอ่ะ
น้องยัง
หนึ่ง
กี่คนหัวหน้าพอหรอ
หนึ่ง
เออ
สอง
เออ
น้องอ่ะ
น้องแต่แต่นะ
น้องแท้ๆได้สาม
เออน้องแต่สามแล้วลูกไม่แต่กันเลยเหรอ
ลูกแต่หนึ่งสองสาม
เออแล้วนี่มากี่คนอ่ะ
มาเจอคนเดียว
แล้วคนใดอ่ะ
เออได้ลูกกะเนี่ยเหงาอีก มาถามป่อกูยังเผาเปี้ย
แล้วก็น้องก็เนี่ยมันมีสามอย่างเหรอ
น้อง
เออ
มันมานี่ได้สอง
เออมานี่ได้สอง
ยังสอง
แล้วคนนี้เป็นใครอ่ะ
นั่นหลาน
เออ
มามเชียงหลานน่ะ
มาแซง
บ่ตายก็ว่าโอ้ ปนกับมาขาสูอ่ะปนวิบากอะกันตะรับขับตานฮอนอยากจะแจ้งหันกับเป็นน่ะ
เออนั่นเนาะได้รับได้นอนเนี่ย
มีว่ะ จะแจ้งหันกับเป็นเปิ้นรับเป็นนอนนี่พอนี่รับนอนได้อยู่
เปิ้นถามจะอีลุงโหทึกว่ะเปิ้นถามเจ็บแหนลุงว่ะ
เตี้ย
อี
เนี่ยไปบอกคือได้มีแฮงน่ะ
เออ
จะดังใช้ขึ้นไปครบ
ครบเนาะ
เออเสื้อผ้าถ่ายแล้ว
ไปแล้ว
ที่รักมา
เอาที่รักมา
เออ
ให้เก่า
ให้เรา
ให้กาให้หัวกับ
จะไปกอดกันกับเท่าดีต่อยลูก
น่ะ
ฮะว่า
โอ้แสดงว่าพอดีจะตายเหรอ
พ่อเนี่ย
เออ
ถามปาก
ถามปากเหรอ
มันถามป่อนะ
เออ
มันอะไรรอบกาเขาเนี่ยกะ
เออนั่น
ไอ้
ม่วนใจดิ
หลานถามว่าวันนั้นผมไปตบฝาบ้านว่ะ
สาม
สาม
สามกำเป็นแต่ตายแต่กูอ่ะ
แล้วก็กันไหนว่านั่นว่าจะบอกแชร์ให้หน่อย
มีดมวยโคไม่โคเมือมเป็นห่วงอ่ะ
เป็นห่วงเนาะ
ห่วงมันหยัง
เออเอาไป
อีแต่ เอา
ได้ก็มีประโยชน์
เออ
รถอีแตนเนาะ
แต่เหรอรถแต่เหรอ ฮะ
เลือดแตนก็ห่วง
บ่ห่วงแล้วนี่มันอยู่ที่ไหนอ่ะ
เนี่ยมาเลยเชียงยัง
มันใจแล้วไปอยู่ที่ไหนแล้วเลือดแตนนี่
มา หลาน
60 บาทเลย
เออในกระดาษกะ
หลานกะ
อ๋อ
มาช่วยหาน่ะมา
นั่นเหรอ
เนี่ย
แฟน
ใจหลานน้อง
แม่ยายมีแฟนบ่
ใจไป
ไปอ๋อไปกะ
ขึ้นไปหลอกมันคำก่อน
ไปลองกัน มันกลัวปีไปปีไป
อยู่คนเดียวเปิ้น
อยู่คนเดียว
อีพ่อถึงว่าอีพ่อเป็นโรคเนี่ยโรคสำคัญ โรคมะเร็ง ยามาหาย เป็นอยากตายง่าย
เออ
ตายงามดีกะ บัดนี้ตายแล้วเนี่ย
เออ
ไปหลอกยาวเปิ้นก็ไปเอาหา
พวกกับเขาอะน่ะ
ลูกกับเขาอ่ะ
เปลี่ยนดำเปลี่ยนร้อยกันฟอน่ะ จะตายอ่ะ มันอุ้มได้อ่ะ
แล้ววันนั้นคืนวันนั้นไป
ไปแต่
ไปหลอกอะ
ไปลองให้ยังอ่ะ
ตีสวดตีงานนั่นน่ะตีสวดตีงานนั่นเป็นที่ปุ๊กนั่นน่ะ
ไปกะ ไปแม่นถึงนั่นน่ะ
เดี๋ยว ป้อฮู้ตัวว่าตายตอนไหนตอนพระสวดหรือว่าตายตอนนั้นเลย
พระสวดนะกะ
อ๋อ
ยามดีแปลงตัง
เอาเป็นตั้งหื้อ
ก็พระเขาแปลงตังว่า เอาธรรมะธรรมโมนั่นน่ะ
ถ้า
ถ้ามีธรรมะธรรมโมอีปอก็ไปมันจังน่ะ
เออไผบอกคือว่า
ใจห่วง
ธรรมะธรรมโม
ชัวร์กะเอาธรรมะธรรมโมเอาพุทโธน่ะ
พุทโธพุทโธพุทโธไป
ว่าพุทโธ
มาลูกแก้มา
ถ้ากูอ่ะ
แก้มา
ถ้ากูปากได้ชูจะไปอู้หน่อยนะ
เปิ้นว่าเฮาได้ยินว่า
ได้ยินกะ
อันนี้ สตังค์นี่เอาชื่อเดินตาเดินตังมาชื่อ
เออบอกแล้วอ่ะไปไม่ได้ชื่อไปไปไหวชื่อผ่าน
เออได้ชื่อไปเนาะแล้วกูเตยยังจะเอาแจกคนอ่ะสตังค์
แจกอ่ะ
ฮะ
แจกคือลูกคือหลานนะกะ
เออ
เมียเขาเอาใส่ห้วยปอเอาให้เขาไป
เออ
เขาว่าเฮ้อพอเลี้ยงใจ
เออเขาเรียกใจอ่ะ
น้ำใจตัวน้อยนี่เห็นของ
เป็นให้อยากตายแคบเยยพอตายมันเสียใจอ่ะ
ตายงามบ่
ถ้ามันอยู่กับทรมานตายก็พ้นวิบาก
ผมดูก็มันดูตัวตายไปเลย
รักดูดกันนะ
ดูเก้าอี้
งานชมให้พ่อได้กับพวกกับเขาอะค่ะ
เออ
เขากับพวกอะ
เขา
มันจวนเขาเนี่ยอยากอยากขา
วันนี้คนหลายอีก <laughs> ยกนิ้ว
มา เวลามาก็มายกยุดหย่อนหย่อนกัน อยู่กันเป็นจีเป็นบอล
ไป
คือต้องให้ปออ่ะ
โอ้คือเติงขนาดบอกให้หา
นั่นกับลูกไก่มาโทรไปแล้ว ไปบอกมันซ้ำอ่ะ
อี
ไอ้พล
มาแล้วหัวถึงอ่ะ
วันนี้ป้อตาผมจะมาจากแม่ฮ่องสอน กำลังมานะ
มาก็มาว่านะพอเท่าพอร้องกันน่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้หลานมา
ดีใจค่ะ
ฮะ หลานมาส่ง เออ
ดีใจ๋ลูกเต้าลูกหลานยังห่วง เกิดทำจาดไปเอาโรคภัยไข้เจ็บมา ป้อบ่เอามา
เอามา
ใจ๋นี่แข็งอะ
เออ นั่น
ใจ๋นี่จัดแข็ง กั๋วต๋าย
ใค่หื้อลูกหลานบวชก่อ บวชจุงอะ
เขาจะบวชนี่ เขาถึงว่าจะบวชหื้อ
เออ
คันเนี่ยคันตั๋ว ถ้าเขาบีบเขาเต็กหื้อก็ม่วนใจ๋ ถ้าเขาบีบเต็กก็ดิ้น ม่วน จะแจ้งหั้นก็เป๋น
เบอร์เขจบพระ
ตังได้ไปกะ มีวะ
มีแล้วตังค์เดี๋ยวนี้จะได้อ่ะ น่ะ บอกว่าหื้อบอกแชร์หื้อน้องกำ น้องจะซื้อ น้องจะซื้อสักเตื้อ
ซื้อเลขสองตั๋วกะ
เออ อะหยังเอา ซื้ออะหยังเอา
ซื้อ 998 อะ
เออ นี่
998
998 997 นี่
เออ
ก็ไหนว่าจะต๋ายวันเกิด
เออ
มันต๋ายสักกำ
ต๋ายสักกำ
วิดไปแต้มเดียว
วิดไปแต้มเดียว
กะก็ว่าไปหน้ากะ เป๋นนี่ เขาก็ปลอบใจ๋ อี้กะได้กิ๋นน่ะ ทุกวันนี้ก็กิ๋นอยู่
เออ ก็จะ
บอกว่า เอาหื้อป้อสัก ไปปิ้งอันนั้นหื้อสักหน่อย ปิ้งตับอะ
เออ ตับเนาะ
ตับ เอาฉีกเนื้อแก่น
ฉีก
ป้อ ก็นี่ทีวีลุ
ข้าวต้มกิ๋น
ทีวีแล้ว ใผจะไปฮ้องผมมาแป๋งนั่นนี่มีล่ะ
เมีย
เออ
กูเนี่ยกะ
แล้วใค่ได้หยังพ่อ
ใค่ได้หยังจะเอาธรรมกะ
เอาธรรม
ธรรมหาจาดเขาฟังแล้ว
ตานรถ เอาอะ รถเครื่อง รถเครื่องเอาไปตวยก่อ
เครื่อง เอาว่ะ เอากะ
เอากะ ตานหื้อหมดอะ
ของหวง
เออ
เออ รถเครื่อง 70 น่ะ
ลุงเอากะเลยแตนไว้หลักหัว
ลูกอีแตนไก่อะ
ไก่เหรอ เออ
กูมันยุบ ไผก็มันยุบมัน ปอไก่
ขอเนี่ยอันไหน ขอ
ว่าลูกหลานยัง
เออ
มาแอ่วหาวันนี้ก็มีอ๋อ มี ตั้งแต่นี้ต่อไปก็ฮักกั๋นแปงกั๋น ตี้คนตี้ยังอยู่ คนตี้ต๋ายก็ไปสวรรค์ อี่ป้อก็ไปหาของกิ๋นของตานพวกกะ ว่าอยู่ก็ทรมานจิตใจ๋ ต๋ายก็ป๊นวิบาก สูก็กั้นต๋าหลับขับต๋านอน
ไอ้สูงนั่นมันอยู่ก็แผงไอ้สูง
ลูกหลานนะกะ
ใจ้แล้วป้าแล้วก่อ
ป้า
เออ ป้าน้องต๋ายหา
ป้ากะ
เออ
ต๋ายก็ไปหากั๋นป้อ
เออ ไปหากั๋นป้อ
เออ
แล้วยังฮ้องแม่เหย แม่เหยเหรอ แม่
ฮ้องหาป้อหาแม่ ก๋างจ๋วงนะกะ
เออ
อันนี้นี่ปะแล้วอีน่ะ
เสื้อผ้าเอามา
เสื้อผ้าก่อ
กิ๋นน้ำกำ
เออ กิ๋นน้ำกำอะ
เขาเอาน้ำหยอดใส่ปาก เออ เรียกว่า
เออ แล้วใผเอาหยอดอะ
ชัวร์กะ เอาตาปากป้อ
เออ
น้ำต๋าป้อไหล ป้อว่าต๋ายแน่ ให้ได้มีประโยชน์ สูเก็บปากได้
เออ ไปหาหลาน หลานอยู่ไกลจะตายลูก
บางวันก็ดี บางวันก็ฮ้าย บางวันก็จะมีบาง ปากใกล้ตายปากได้อะ คอนี่ขึ้นอึกอึกอึกอะ
บอกหวยบอกแชร์หื้อหน่อย มีสตังค์มาแน่ๆ นะ หื้อออกมา
ฮะ เออ เอ๊ะ
เออ
อยู่กั๋นกะ
เออ
ป้อต๋ายละไป กูกับกู มึงกับมึง ไปละไปขว้างกั๋นเลย
ละมันขว้างอ่ะ เหมือนเดิมนะกะ
ไปละไปขว้างกั๋น
อะไรหาลุงอะกะ
เออ มีลุงกะ จะหายฟ่องอะ
มีแต่ของกิ๋นมาหื้อก็มีน่ะ มีเอาเห็ดเอาหยัง
เอาเห็ด ใผเอาเห็ดมาหื้อเปิ้นน่ะก่อ
น่ะกะ
ชอบของหวานน่ะ
ป้อนี่ โอ้ย เอี้ย เออ เป๋นคนน่ะ
สุดยอด สุดยอด
ไปทั่วทิศ ต๋ายก็ป๊นกรรม
เออ
แต่ไป เดี๋ยวไปเนี่ยนาว่ะ เนี่ยละก้า
โอ้ เกิดทั้งจ้า มันเป๋นเจ้าเป๋นนายก็เกิดละกะ
เออ บ่
ไปนะ
เออ เดี๋ยวจะเอาอะหยังพ่องอะ
เอาหยังอ่ะ
เสื้อผ้าทะเลาะของ
เสื้อผ้าป้อ เจ๊เตียวป้อเนี่ย
ใจ๋ก่อ
นะ เออ ใจ๋ตั๋วเก่าอะ
ใจ๋ตั๋วเก่า
นี่ใจ๋ตั๋วเก่า
ตี้ใส่
ใจ๋ตั๋วเก่าอะ เออ
ชุดนั้นตี้เฮาใส่ไปน่ะ ปอใจ๋บ่ ใส่ชุดนั้น
สุดยอด
สุดยอดแล้วเนาะ เอาอย่าเอาทำเนาะ อย่างกับเอาแล้วเนาะ
เออ เอามาสักซาวอะตังค์อะ
เอามาสักซาว เออ
เป๋นใบซาวมีบ่
เป๋นใบซาว
มีใบซาวสักใบ
มีใบ แม่นเนาะ มีใบซาวอะ
คือกะ
เออ ก็น่า
เขาหื้อใบซาวสักกำบ่ มาทันบ่
ร้อย
อ่ะ น้อย เอาไปขว้าง
เออ น้อยขว้างหื้อตา เออ
เด้อ ตั้งแต่นี้ต่อไปลูกเต้าลูกหลานได้ปากร่ำกำเดีย สิ่งใดตี้อู้ถูกใจ๋ก็ดี บ่ถูกใจ๋ก็ดี อโหสิกรรมหื้อ ไปหื้อได้เป๋นศพเป๋นปาก ไปหื้อได้ปากว่าหยังผิดพลาดประก๋านใดก็อโหสิกรรมหื้อ น้องนุ่งชุงชอง ยกโต้ษอภัย เกิดชาติหน้าชาติใดเขาขอหื้อเป๋นปี้เป๋นน้อง เป๋นลูกเป๋นเต้า เป๋นลูกเป๋นหลาน
วันนั้นหมายเนี่ย
อี่ป้อหื้อผมหายจากโรคผมไปเวยเนอะ โรคเนี่ย โรคตี้บ่สบายเนี่ย พยาธิผมอะ
น่ะ
อี่ป้อหื้อผมหายเนอะ
ไปหื้อมันหื้อหมดหื้อเสี้ยงเนี่ย
ถ้าเอาไปได้ก็ป้อกับต๋ายนั่นน่ะ อันเนี้ยก็ติดไม้ติดมือไป
เออ เอาไปเลย เอาไปแต่วันนั้นก็ไปจัดนักอย่า เออ
วันนั้นหื้อจัดหลาย
พุ่นน่ะ
ฮะ
เข้าไป
เข้าเก่าก่อ เออ เอาไปหมดเลยเนาะ
เข้าไปหยาน่ะ
เข้ากับหยังหูนะ
เข้ากับน้ำ
เข้ากับน้ำ
น้ำเอา
น้ำเอา
ข้าวแคบแล้วน้ำค่ะ
ข้าวกับหยา
เออ ข้าวแคบแล้วมันกิ๋นเหรอ
ข้าวแคบมาก
แล้วก็
เอา
เอา บึดจะใส่ไปหื้อเนอะ
บอกหื้อยาแก่นะ
หื้อยาแก่แหเนาะ อันนี้เราเคยกินกันนี่
เคยกิน
ฮะ
ชัวร์ หื้อป้อกินนี่
ฮะ
นั่นหื้อหลาน
อันนี้หื้อหลานฮะ
ป้อเอา
ป้อนี่
ไปละไปขว้างกันนะ
ดีนะ
วันพูกก็เผากะ เป็นถ่านกะ
เอาพยาธิไปเนอะ
มา มาได้เดินได้
ฮะ
อิดน่ะ
เอาก็หาย
ก็หายไปปุ้น มันหายเด้อกะ
วันหน้าก็มาบอก
เดี๋ยว เดี๋ยว ถ้า
ไปนะ
ป้อ
เดี๋ยวเอายาเอาหยังไปก่อ
เอาก่ายอะ
ก่ายอะเนาะ เอาสักอย่างนะ จะ
ถ้าเปิ้นเผาแล้วอีป้อจะมาแอ่วก่อ
มา
มาเนาะ
มา
มาอยู่
มาสักคืนสองคืนอะ
จะไปไปไหนอะ
โอ้ จะมาอย่างหยัง จะอยู่หั้นจะ
มาเก็บขี้ดินขี้มือ
ตัวเก็บขี้ดินขี้มือ
อ่ะ เข้าฝันพ่องเด้อ เข้าฝันนะ
ไป เดี๋ยวฮ้องป้อขึ้นรถไป ไปนะ
ไป
ไปนะ ไป
อยู่ที่กิน มันอยู่ก็มีไป
เคยไป
ไหว้ตา
คุย
เฮ้ย
ม่วนใจ๋กับรอบ ม่วนใจ๋กับบิดหน้าหนี เนี่ย ต๋ายโลกเนี่ย ปัดลูกปัดเต้า ปัดลูกปัดหลาน บาดต๋ายก็ทรมาน ต๋ายก็เป๋นวิบาก ลูกเต้าก็หมดความสามารถ กิ๋นยูกกิ๋นยา กิ๋นใบกิ๋นเหง้า ตี 1 ตี 2 หลับนอนบ่ได้ ทรมาน เป๋นหายยาก ต๋ายแป๊บเดียว ปี้น้องก็ยุกยาช่างอย่างละ ลูกหลาน วันหน้าก็เกิดมาเตื้อก็ต้องเอาลูกมา โรคไข้ไข้เจ็บมา ตี้ใผได้ยุกได้กำก็เอาไปหื้อหมดอะ ลูกหลานนี่ปลงวางแล้ว มันต๋ายไปแล้ว กลับบ่ได้แล้ว ยาก็มาช่างอย่างละ ยาทิพย์ก็ได้ ยาฉันก็ได้ บางวันก็ดี บางวันก็ฮ้าย บางวันก็มันจะต๋ายประดิบประเดี๋ยว อันนี้เป๋นหายยาก ต๋ายแป๊บเดียว จากโลกไปต๋ายบ่ได้สั่งเสีย บ่ได้สั่งลา กับตนกับตั๋วก็บ่ได้ละ วันนี้ก็ดา วันพูกก็เผาแล้ว จะเอาธรรมมหาจาติตานแล้วอย่า
เดี๋ยวใส่หื้อกั๋นบอกก็ได้
ตานหื้อกำก็ได้ บ่อยากได้หยังละ ลูกเมียนี่ ลูกหลานนี่ เก็บไว้ตังหลัง บ่ห่วงแล้ว ถ้าห่วงวิญญาณจะบ่สงบ หมดนี่แหละ เนี่ย ก็มาแต่ก็โรคมะเร็ง โชคดีเด้อ น้องผู้ต๋าย
สาธุ ขอบคุณครับ
ว่าต้องก๋านวันหน้าก็อยากกิ๋นหยังก็มาเข้าฝันเอา แล้วก็ไปปิ้งอะหยังอะ จิ้นอย่า แต่ก่อนอยากกิ๋นอี้ก็ สูว่าบ่กิ๋น ว่าหายก่อนค่อยกิ๋น เดี๋ยวนี้ก็
ถ้ามันถูก มันถูก มันฮือนี่ ไปเข้าฝันก่อนเด้อ ตี้ได้ยกได้ตะได้ฟัน
ยกโทษแล้ว บ่มีหยังแล้วนะ จากนี้ไปก็
เจ็บขา
แล้ว
<laughs>